นะ แล้วก็บางส่วนเนี่ยมันก็อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ เราถัดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขาบรรทัดนะฮะ ทีนี้ด้านหลังก็คือจะเป็นจังหวัดสตูลเห็นชัดนะฮะแหล่งน้ำมันลงมาอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะฮะในรายละเอียดทีนี้มันมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางกรมป่าไม้ก็คือในเรื่องเมื่อกี้ที่ทางพี่น้องชี้แจงว่ามันมีการบุกรุกทำลายอันนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวข้อมูลให้ทางชุดพยัคฆ์ไพรเขาเขามาอยู่ด้วย เป็นคนป่าบอนด้วยมั้งเนี่ยผมสั่งการข่าวมาเลยเดี๋ยวคุยกับเขานะฮะ สองก็คือเอ่อ บางส่วนนะฮะในเรื่องผมผมดูนะมันน่าจะมีตรงจุดหนึ่งที่เราอาจจะต้องเข้าไปร่วมมือกันทำเมื่ออย่างเช่น เอ่อการที่ในทุนเนี่ยคนที่ไม่ได้คนในพื้นที่เนี่ยไปเปลี่ยนมือเข้าไปเนี่ยแล้วไปอยู่อาศัยทำกินในป่าสงวนนะพี่น้องจำไว้ว่ามันไม่ได้นะมันผิดระเบียบผิดกติกา ป่าตรงบริเวณดังกล่าวเนี่ยมันมีมติครม.ปีสี่สิบเอ็ด มีคำสั่งคสชที่หกสิบหกชัดเจนนะ มันจะต้องเป็นคนในท้องถิ่นเท่านั้น เข้าไปซื้อสิทธิ์ไปปลูกพืชผลสินเนี่ยมันก็ไม่ได้นะฮะ ก็ไม่ได้ก็ต้องถูกดำเนินคดีอันนี้ผมพูดชัดนะ ทีนี้ข้อสุดท้ายเนี่ยเรียนให้พี่น้องทราบว่า พื้นที่ตรงนั้นเป็นป่าสงวน เป็นเขตรักษาพันธุ์เนี่ยระเบียบแล้วเนี่ยมันไม่ได้จ่ายค่าเวรคืนที่ดินนะ เขาจ่ายให้พืชผลสิน นะเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดว่าอ๋ออยู่ในป่าสงวนแล้วได้รับสิทธิการเวรคืนไม่ใช่เขาจะจ่ายเฉพาะเพราะว่าป่าสงวนอุทยานเนี่ยมันมันสร้างเขื่อนสร้างอ่างได้ต้องเข้าใจนะ ประเด็นสุดท้ายเนี่ยเอ่อผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ป่าพวกนี้มันเป็นของคนทั้งชาติคนของป่าบอนของคนพัทลุงก็ต้องช่วยกันรักษาไว้ แต่มันใช้ประโยชน์ได้ไหมใช้ได้ ใช้แบบไหนก็ต้องใช้แบบความยั่งยืน